บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ การที่เรา ทำตน ให้อยู่ในความเหมาะสม พอประมาณ และก็ไม่สุดโต่ง ในเรื่องหนึ่งเรื่องใด นั่นคือวิถีชีวิต ของการเป็นผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แนวทางนี้เป็นแนวทางที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้ดำรงชีวิต อยู่ในแนวทางตรงนี้แหละ ก็คือพอประมาณเหมาะสม อยู่ในทางสายกลางไม่สุดโต่งในเรื่องหนึ่งเรื่องใด นี่คือวิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนการทำอะไรอะไร ในลักษณะที่สุดโต่ง มุทะลุ ทำอะไรต้องสุดเหวี่ยงเลย นะครับ อยู่ในลักษณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ปรารถนา หรืออยู่ในลักษณะที่เอาละไม่สุดโต่ง ไม่สุดเหวี่ยง ไม่มุทะลุแต่ก็หย่อนยาน เฉยแฉะ หวานเย็นเรื่อยเปื่อยอะไรก็ได้ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ทิ้งทิ้งไปบ้างก็ได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยผู้ศรัทธานั้น ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยา ก็ต้องไม่ทิ้งภารกิจทางด้านดุนยา และก็อย่าทิ้งภารกิจทางด้านอาคิเราะห์ ให้อยู่ในความเหมาะสมที่จะปฏิบัติตน นะครับระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์ ท่านนบีเอง ท่านก็ไม่ได้ทิ้งภารกิจทางดุนยา และท่านก็ไม่ได้ทิ้งภารกิจในโลกอาคิเราะห์ ทุกอย่างให้ทำในลักษณะที่พอประมาณและก็เหมาะสม ส่วนใหญ่ในชีวิตของผู้ศรัทธาปัจจุบันนี่นะ ผมก็ต้องเตือนตัวผมเองอย่างยิ่ง ส่วนมากของวิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาในยุคปัจจุบัน ส่วนมากนะ ก็จะทุ่มเทชีวิตหนักเอียงหนักเอียงไปทางด้านโลกดุนยานี้ซะเป็นส่วนใหญ่ บางทีเจ็ดสิบ สามสิบ ดุนยาเอาไปเจ็ดสิบ อาคิเราะห์แค่สามสิบ บางคนหนักกว่านั้นดุนยาเก้าสิบ อาคิเราะห์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่น่าจะ อยู่ในลักษณะที่ปานกลาง ดุนยาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาคิเราะห์สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะเป็นไปในลักษณะอย่างนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ขอให้เราได้เข้ามาตรวจสอบวิถีชีวิตของเรานะ ดุนยาเนี่ยเราทุ่มเท ชีวิตของเราให้หมดไปในแต่ละวันเนี่ย กับโลกอาคิเราะห์ทุ่มเทชีวิตของเราให้หมดไปแต่ละวันเนี่ยเราให้น้ำหนักทางด้านไหน ไปมากกว่ากัน เพราะท่านนบีบอกว่าให้คำนวณแบบพอประมาณ โดยหะดีษบทหนึ่งนะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้ กอริบู วะซัดดิดู วะอะละมูอันนะฮูไลยันญูอะฮัดุนมินกุมบิอามัลิฮิ กอลูยารอซูลุลลอฮ์ วะลาอันตะ กอละวะลาอะนะ อิลลาอัยยะตะกัมบะดะนียัลลอฮุบิเราะห์มะตินมินฮุวะฟัฎ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ กอริบูท่านทั้งหลาย จง มีเจตนาที่ดีไม่เลยเถิดแล้วก็ไม่บกพร่อง กอริบูเนี่ยหมายความว่า ทำตัวให้ชิดทำตัวให้ใกล้ชิด ใกล้ชิดในที่นี้หมายถึงใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ทั้งวันทำตัวใกล้ชิดอัลลอฮ์อย่างเดียวโดยไม่เอาดุนยาไม่ใช่ อีกประโยคนึงบอกว่า วะซัดดิดู <coughs> สู่เจ้าทั้งหลายจง ทำอะไรอะไรให้เหมาะสม ทุกอย่างให้อยู่ในความพอประมาณ สดีดาหรือซัดดิดูเนี่ยทำอะไรให้เหมาะสมแล้วก็พอประมาณ ทำตัวใกล้ชิดอัลลอฮ์ แล้วก็ทำตัวให้อยู่ในความพอประมาณในอิบาดะห์ที่เราทำต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่ท่านนบีพูดอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในมุมตรงข้ามอีกนิดหนึ่ง ที่ท่านนบีพูดเตือนแก่บรรดาซอฮาบะห์ เพราะท่านรู้ แล้วก็ได้สัมผัสว่าซอฮาบะห์บางคนเนี่ย ทุ่มเทชีวิตอยู่กับ การงานต่างๆในโลกอาคิเราะห์เพียงอย่างเดียว โดยที่ดุนยาเนี่ยสนใจเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพียงหาอาหารมาใส่ปากนิดเดียวไม่สนใจเรื่องเสื้อผ้าไม่สนใจเรื่องที่อยู่เลยไม่สนใจเรื่องยานพาหนะไม่สนใจเรื่องการประกอบอาชีพ ที่มันจะนำเอาสิ่งเหล่านี้ไปเลี้ยงดูครอบครัว อย่างพอเพียง สนใจเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ท่านนบีจึงกล่าวเตือนนะ ให้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และอย่าได้สุดโต่งนะทำอะไรที่แบบว่าซัดดีดูให้เหมาะสมให้อยู่ในทางสายกลาง วะอะละมู <coughs> ให้ท่านทั้งหลายได้ รู้ไว้เถิด ไม่มีใครในหมู่พวกท่าน จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการงานที่ทุ่มเททำไปอย่างหนัก ไม่ใช่ แต่ที่ได้เข้าสวรรค์เนี่ยนะ อ่ะซอฮาบะห์ถามท่านนบีอย่างนี้อีกนะครับว่า แม้ว่าท่านเองก็เช่นนั้นด้วยใช่ไหม คือไม่ได้เข้าสวรรค์อันเนื่องมาจากการงานที่ได้ทุ่มเททำไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหม ท่านนบีบอกว่าใช่ การงานของฉันทั้งหมดก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้มีคุณค่า เอาไปแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้หรอกไม่ใช่ แต่ที่เราได้เข้าสวรรค์นั้น ได้เข้าสวรรค์เพราะ อันเนื่องมาจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหาก ส่วนการงานนั้น เป็นสื่อที่จะนำเราไปสู่การได้รับความเมตตา พอได้รับความเมตตาแล้วอัลลอฮ์ก็โปรดปรานให้เราได้เข้าสวรรค์ ไม่ได้หมายความว่าที่เราได้ละหมาด ที่เราได้ถือศีลอด ที่เราได้ประกอบพิธีฮัจญ์บริจาคนะครับซิกรุลลอฮ์อ่านกุรอานทำความดีกับพ่อแม่ ทุกอย่างที่เป็นความดีของเราอ้าวอันนี้เป็นของฉัน สวรรค์เป็นของอัลลอฮ์อ้าวฉันเอางานของฉันไปแลกได้สวรรค์ของอัลลอฮ์มา ไม่ใช่อย่างนั้นนบีบอกไม่ได้หมายความว่าทุ่มเททำงานอย่างหนักแล้วจะได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนที่งานตรงนั้นเนี่ยมันจะมีค่า มีคุณค่าพอที่จะไปแลกสวรรค์กับอัลลอฮ์ แต่งานที่เราทุ่มเททำ มากดีไหมดี เพื่อที่จะทำให้งานเหล่านั้นเนี่ยทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ทำให้อัลลอฮ์สงสารเมตตาโปรดปรานกับเรา แล้วอัลลอฮ์สงสารเมตตาโปรดปรานเราแล้วอัลลอฮ์ก็จะประทานสวรรค์ให้แก่เรา แต่ไม่ใช่เพราะคุณค่าของงานตรงนั้น มีคุณค่าพอที่จะไปแลกสวรรค์ของอัลลอฮ์ไม่ใช่ เราทุกคน จะได้เข้าสวรรค์ด้วยความโปรดปรานด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเป็นเช่นนี้แหละท่านนบีจงบอกว่าแม้ว่าการงานที่ฉันทำไปเนี่ย ที่มันมากกว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยงานของฉัน อามัลของฉัน ก็ไม่ได้มีคุณค่าพอหรอกที่จะไปแลกเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์ งานเป็นของฉัน สวรรค์เป็นของอัลลอฮ์เอามาชวนแลกกัน ไม่ใช่แบบนี้ งานของเราที่จะทุ่มเททำไปมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ ไม่ได้มีคุณค่าพอที่จะเป็นที่พำนักแห่งหนึ่งในสวนสวรรค์ไม่มีเลย แม้ว่าจะเป็นอะไรสักชิ้นหนึ่งผลไม้สักลูกหนึ่งนะครับเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งในสวนสวรรค์ อันนู้นเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งกว่าการงานต่างๆที่เราทุ่มเททำไป ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น ที่เราทุ่มเททำในสิ่งที่เป็นความดีนั้นพี่น้อง ทำเพื่อที่จะนำเราไปสู่การได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่าอย่าสุดโต่งนะ อย่าทำอะไรแบบสุดเหวี่ยง ดุนยาไม่เอาแล้ว ตัดโลกเลยเอาทางอาคิเราะห์อย่างเดียวเอาทางธรรมอย่างเดียวเลยไม่ได้ เอาเอาดุนยาอย่างเดียวดุนอาคิเราะห์ไม่สนใจเลยไม่ได้ ซัดดีดูท่านนบีบอกว่า ให้เราพยายามนะครับซัดดีดูเนี่ยแปลว่าทำอะไรให้เหมาะสมทำอะไรให้อยู่ในความปานกลาง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ตรวจสอบดูการกระทำของตนเองอย่างนี้ อันนี้เกิดขึ้นในสมัยนบีนะ ในสมัยนบีเกิดแบบนี้ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นว่าคนในยุคนบีเนี่ยทุ่มเทเอาแต่โลกอาคิเราะห์แล้วก็เรื่องดุนยาเนี่ยมีคนบางกลุ่มนะดุนยาเนี่ยไม่สนใจเลย ทุ่มเทเอาเฉพาะในโลกอาคิเราะห์อย่างเดียว ส่วนในยุคของเราเนี่ย <coughs> โลกอาคิเราะห์ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ ใช่ไหม สุดโต่งอยู่กับดุนยา จนกระทั่งเมื่อสุดโต่งอยู่กับดุนยานี่นะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่อันตรายนะ สุดโต่งอยู่กับดุนยาแล้วบางทีก็บกพร่องอย่างมาก <coughs> บกพร่องอย่างมากในส่วนที่เป็นอาคิเราะห์ นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องระมัดระวังให้มากทีเดียว ท่านนบีสอนให้เราดำเนินชีวิต อยู่ในลักษณะที่พอเหมาะพอควร อาคิเราะห์ ก็ทำแบบพอเหมาะพอควร ดุนยาก็ทำแบบพอเหมาะพอควร แต่เราจำนวนมากเลยทีเดียวนะพี่น้องที่พูดในวันนี้ ให้พี่น้องได้เกิดความเข้าใจว่าเราต้องไม่บ้าคลั่ง เราไม่ต้องสุดโต่ง หรือเราอย่าได้ให้น้ำหนักกับดุนยานั้นทุ่มเทกับดุนยาส่วนโลกอาคิเราะห์นั้นทำพอให้ผ่านวาญิบอย่างเดียวเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้อง ต้องมีบ้าง ละหมาดตะฮัจญุดที่เป็นละหมาดอื่นจากฟัรดูห้าเวลาต้องมีด้วย ถือศีลอดสุนัตที่เป็นถือศีลอดอื่นจากเดือนรอมฎอนต้องมีด้วย บริจาคซอดาเกาะห์ที่เป็นอื่นจากซะกาตประจำปีต้องมีด้วยพยายามให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มีด้วย นะสนใจกับสังคม เข้าร่วมกลุ่มกับคนดีๆเพื่อที่จะปราบสิ่งไม่ดีไม่ดีออกไปจากสังคม นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำรงมั่นอยู่กับชีวิตของการที่จะ หันมาสนใจเกี่ยวกับศาสนาให้มันพอๆกับที่เราทุ่มเทสงไอ้นะสนใจ หรือทุ่มเทขนขวายอยู่กับโลกโลกอาคิเราะห์หรือโลกดุนยาขอโทษทีนะไอเราเนี่ยทุ่มเทโลกดุนยามากไป โลกอาคิเราะห์มันก็บกพร่อง ส่วนในยุคของซอฮาบะห์ คนบางกลุ่มทุ่มเทเรื่องโลกอาคิเราะห์อย่างเดียวจนกระทั่ง เรื่องดุนยานั้นไม่ค่อยสนใจเลย เหมือนซอฮาบะห์บางคน ภรรยาเนี่ยรู้สึก เศร้าสร้อยเหงาหงอย นะครับ คือก็คือเป็นภรรยาของท่านอบูดัรดา รู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอย ก็จะไม่เศร้าสร้อยยังไงล่ะ นะครับท่านอบูดัรดาตอนกลางวันเนี่ยถือศีลอด พอถือศีลอดปั๊บ ก็จะมายุ่งเกี่ยวกับภรรยาก็ไม่ได้แต่ภรรยาจะไปโอบกอดหาความสุขบ้างก็ไม่ได้ พอตอนกลางคืนหลังละหมาดอิชาอยู่แต่สุเรา ละหมาดในยามค่ำคืนขอดุอาอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา <coughs> สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วท่านนบีก็รู้ <coughs> ท่านนบีก็เลยเตือน ท่านอบูดัรดะนะครับว่า อินนะลิกุลลิ ลิกุลลิชัยอินฮักกะฮูเอากะมากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกๆภารกิจทุกๆคนที่เราได้อยู่ร่วมกับเขาเนี่ย มีภารกิจมีหน้าที่ที่เราจะต้องให้สิทธิแก่เขา ฟะอะติกุลละซา ฟะอะติกุลละซีฮักกินฮักกะฮู ดังนั้นจงให้สิทธิ ให้สิทธิกับเขา นะครับตามสิทธิที่เขาควรจะได้รับ ภรรยามีสิทธิที่เราจะได้รับ ที่ที่นางจะได้รับจากเรา ลูกๆก็มีสิทธิที่เราจะต้องให้กับลูกๆนะครับจงให้ ทุกคนได้รับสิทธิตามสิ่งที่เขาได้รับ นะครับเพราะฉะนั้นทุ่มเททางด้านโลกอาคิเราะห์มากไม่ได้ต้องให้กับทางดุนยาด้วยความเป็นอยู่ในเรื่องของ เรื่องของครอบครัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่พอมาในยุคของเราพับ ทุ่มเทเรื่องโลกดุนยาอย่างเดียว อาคิเราะห์นี่เหลือน้อย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นภาพตรงกันข้ามกันพี่น้อง ตรงกันข้ามกัน ระหว่างสถานภาพความเป็นอยู่ของคนในยุคซอฮาบะห์กับสถานภาพความเป็นอยู่ของคนในยุคเนี้ยยุคของเรา ก็ต้องขอเตือนตัวผมเอง เตือนพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ ขอให้เราได้ตรวจสอบดูนิดหนึ่งนะ ให้ดุนยาและอาคิเราะห์เนี่ยอยู่ในความเหมาะสม ที่ไม่ได้หมายความว่าเอาดุนยาหนักทางด้านดุนยาอาคิเราะห์ลอยอยู่อย่างนี้ หรือเอาอาคิเราะห์หนักเหลือเกินดุนยาไม่สนเลย อันนี้ไม่ถูกต้อง ยังไงก็ตามแต่วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธา ต้องอยู่ในความเหมาะสม ทำอะไรก็อยู่ในความปานกลาง เรื่องอาคิเราะห์ก็ให้เหมาะสม เรื่องดุนยาก็ต้องเหมาะสม นี่คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนที่อยู่ในโลกดุนยานี้นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์